เทคนิคการจัดฮวงจุ้ยห้องรับแขกดีๆนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ประการที่ 1 คือตำแหน่งห้องรับแขกนะครับ ควรอยู่ด้านใกล้ประตูหลัก เพื่อรับกับพลังชีให้เข้ามาได้ง่าย ไม่ควรอยู่ลึกเกินไปนะครับ หรืออยู่หลังบ้าน เพราะจะทำให้โอกาสดีๆเข้ามาได้ยากนะครับ การจัดโซฟานะครับในข้อที่ 2 ก็คือจัดให้พิงผนังจะได้พลังภูเขาหนุนเสริม เสริมความมั่นคง หลีกเลี่ยงการวางห้อง นะครับหลีกเลี่ยงการวางโซฟากลางห้องโดยไม่มีที่พิงนะครับ แล้วก็จัดเป็นรูปตัว L หรือตัว U เพื่อรับพลังและส่งเสริมความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ ข้อที่ 3 เรื่องของแสงสว่างนะครับ ควรมีแสงสว่างธรรมชาติส่องถึง เพื่อเรียกพลังชีที่สดใสนะครับ อันนี้จำเป็นมากๆ ถ้าใช้ไฟนะครับ ควรเลือกไฟที่โทนอบอุ่น ไม่ควรมืดทึบ เพราะจะทำให้เกิดพลังอับหรือพลังลบนั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ กระจกและภาพแขวน กระจกควรสะอาดและสะท้อนสิ่งที่ดี เช่น สวนต้นไม้นะครับ วิวสวยๆ ไม่ควรสะท้อนมุมรกๆของห้องครัวหรือห้องน้ำ ภาพแขวนนะครับ ควรเลือกภาพที่เป็นมงคล เช่น ภาพน้ำตกภูเขาดอกไม้หรือภาพครอบครัว ไม่ควรเป็นภาพที่รุนแรงหรือภาพที่เศร้าๆนะครับ โต๊ะกลางนะครับ ข้อที่ 5 โต๊ะกลาง โต๊ะกลางเนี่ยควรจะมีความ โค้งมน ไม่ควรจะมีมุมแหลมนะครับ ไม่แหลมพุ่งไปใส่โซฟา เพราะจะกลายเป็นพลังคมทำร้ายสมาชิกภายในบ้าน บนโต๊ะสามารถวางแจกันดอกไม้ ผลไม้หรือของตกแต่งเสริมความเป็นมงคลดูดโชคลาภได้นะครับ ข้อต่อไปคือสีและโทนห้องนะครับ ใช้โทนอบอุ่นนะครับ แบบในวิดีโอนี้เลยนะครับ ใช้โทนอบอุ่น สีที่อบอุ่น สีธรรมชาติ สีครีม เขียวอ่อนนะครับ น้ำตาลอ่อน ทองอ่อนนะครับ ช่วยเสริมความอบอุ่นบรรยากาศที่อบอุ่นได้อย่างดี เลี่ยงพวกสีมืดๆหรือดำมากเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้เกิดพลังถ่วงนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 7 คือต้นไม้และของมงคล วางต้นไม้มงคล เช่นไผ่กวนอิม ว่านเศรษฐีเรือนในไทรเกาหลี หรือพวกเงินไหลมานะครับ ของมงคลที่วางได้เช่นก้อนทองคางคกสามขาเรือสำเภาหันเข้าภายในบ้านด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่เป็น องค์ประกอบที่ดีของการจัดห้องรับแขก ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการจัดห้องรับแขกได้อย่างลงตัวจริงๆ ซินแสหมิงผ่านการดูฮวงจุ้ยมาเยอะมาก บอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณจัดห้องรับแขกให้ดี รับทรัพย์รับโชคอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการจัดฮวงจุ้ยครับ สวัสดีครับ